สวัสดีครับผู้ชื่นชอบนาฬิกาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำสายนาฬิกาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ปกติที่ผ่านมาผมก็จะ ทำแล้วก็พับลงมาแบบนี้นะครับ มันก็จะมี ร่องรอยการพับอยู่นะครับ ทีนี้วันนี้จะมาแนะนำว่าทำแบบ ที่มันปิดไปทางนี้เลยนะครับ มันก็จะไม่เห็นรอยพับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะเห็นนะครับว่ามันมีรอยพับอยู่ข้างบนนะครับ ด้านที่ใช้ก็จะเหมือนกันเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ ก็แตกต่างกันตรงนี้นิดเดียวนะครับ นิดเดียว นะครับ หรือว่าตรงสายสั้นนะครับ สายสั้นก็ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าด้านที่ใช้ก็ไม่ไม่เห็นความแตกต่างนะครับ แต่ว่าด้านด้านในก็จะเห็นว่ามันจะมีรอยพับนะครับ ถ้ามันมีรอยพับเวลาไปใส่มันก็จะทำให้ให้รัดข้อมือแล้วเจ็บเป็นรอยนะครับ นะครับ ถ้าแบบพับไม่ให้มี ตัวพับตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่เป็นรอยนะครับ ส่วนใหญ่ในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ผมก็จะแนะนำแบบง่ายๆ ก็คือพับลงมาง่ายๆแบบนี้เลย นะครับ ที่ทำมาหลายๆอันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพับ ลงมาด้านนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเจ็บนะ เจ็บข้อมือ นะครับ เจ็บข้อมืออยู่นิดนึงนะครับ นิดนึง แต่เผื่อเราใส่แน่นๆนะครับ มันก็จะเจ็บอยู่นิดนึง ก็เลยมาลองทำอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่ง นะครับ นี่ครับ จะเห็นว่า ส่วนใหญ่ที่ที่ทำที่ผ่านมาก็จะเป็นรอยพับ นะครับ ทำเองใช้เองนะครับ พวกนี้เป็นหนังวัวธรรมดานะครับ หนังวัว หนังวัวออย หนังวัวฟอกฝาดนะครับ ก็เป็นเศษเศษหนังนะครับ ตรงนี้มันจะมีรอยพับนะครับ ซึ่งวันนี้จะทำทำแบบที่ไม่มีรอยพับนะครับ ก็ จะทำ แปะลงไปเลยนะครับ ก็จะไม่มีรอย เวลาใส่กับข้อมือมันก็จะนุ่มดีนะครับ นะครับ ด้านที่ใช้มันไม่ไม่แตกต่างนะครับ ไม่แตกต่าง นะครับ ก็จะมีแตกต่างก็ก็แค่ตรงนี้นะครับ นะครับ จะเห็นว่ามันมีรอยพับลงมาอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าจะทำยังไง วิธีการทำทำง่ายๆครับทำง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาเศษหนังที่เราจะใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนังวัวออยธรรมดานะครับ สีน้ำตาลเข้มๆนิดนึงนะครับ เป็นเศษหนัง นะครับ วันนี้จะลองทำตัวนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นหนังเขาเรียกว่าหนังเฟอร์นะครับ หนังที่ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ มันจะเป็นหนังบางๆนะครับ หนัง นิ่มๆนะครับ เป็นหนังนิ่มๆนะครับ เป็นหนัง หนังวัวเหมือนกันนะครับ ที่เขาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับทำโซฟา มันก็จะออกนิ่มๆนะครับ บางๆนะครับ เพื่อมาทำเป็นซับด้านในของของสายนี้นะครับ นี่ครับ ก็แล้วแต่ฮะบางอันก็สีไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะครับ หรือว่าจะสีเหมือนกันก็ได้ นี่ครับเราก็จะแปะเป็นซับด้านในอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สายสั้นก็จะเป็นซับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหนังอ่าเป็นด้านนอกนะครับ ก็เป็นหนังบัวออยธรรมดา นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะมีแบบนะครับ เราต้องไปวาดแบบนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนๆก็สอนวิธีการทำแบบแล้วนะครับ อันนี้ก็ขนาด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง นะครับ เส้นยาวก็ผมใช้ สิบสอง เซนติเมตร ส่วนเส้นสั้นผมใช้ หกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ นี่ครับ เราก็ไปทำแบบมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาแบบลงมานะครับ มาทาบลงกับ ด้านนอกนะครับ หนังบัวออยตรงนี้นะครับ ให้มันมีเหลือด้านบนด้วยนะครับ เพราะว่าด้านบนคือเราก็จะพับ จริงๆมันก็จะพับเหมือนกันกับแบบแบบพับแบบเดิมนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราจะพับพับก่อนแล้วค่อยเอาซับมาแปะ ซึ่งอันเดิมเราแปะก่อนแล้วค่อยพับลงมานะครับ มันก็จะเป็นอีก วิธีการหนึ่งนะครับ ก็ต้องให้มีเศษด้านบน ส่วนเส้นสั้นก็ต้องมีทั้งเศษด้านบนและเศษด้านล่างนะครับ เผื่อไว้ที่จะพับ ลงมานะครับ พับเป็นหูสายนะครับ นะครับ ก็มาร์กไว้ว่าตรงบริเวณนี้นะครับ เราไม่ต้องทากาว นะครับ เพราะว่ามันจะต้องอ่าเป็นเป็น เป็นรูเป็นช่องนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดนะฮะตัดตามรอยนะครับ สำหรับคนที่เก่งคัตเตอร์ก็ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ แต่ว่าผมก็ก็จะถนัดทางด้านกรรไกรนะครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆครับ ตัดง่ายๆครับ ตัดง่ายๆนะครับ ตัดตามรอยนะครับ ไม่ต้องเผื่อนะครับ ให้ให้พอดีนะครับ ถ้ามันใหญ่ไปมันก็ มันจะ ทำ ทำให้มันใส่ buckle ไม่ได้นะครับ นี่ครับ เราก็เตรียมว่าเราจะเผื่อลงมาอย่างนี้นะครับ จะต้องพับลงมานะครับ ส่วนด้านบนก็เก็บลงมานิดหน่อยนะครับ เก็บขอบให้มันดูเรียบร้อยนะครับ เส้นสั้นก็เหมือนกันนะครับ ก็ตัดตามที่เราลากไปนะครับ ให้พอดีเลยนะครับ ให้พอดีเลย นะครับ เพราะว่ามันต้องใส่ buckle หรือว่าใส่หูสายนาฬิกามันต้องพอดีนะครับ อย่าไปเผื่อให้มันใหญ่นะครับ นี่นะครับเราก็ตัด เก็บขอบให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมที่จะพับนะครับด้านสั้นนี้จะพับทั้งสองข้างนะครับพับทั้งสองข้าง นะครับ ก็ได้แล้วครับทั้งเส้นสั้นและเส้นยาว ทีนี้ผมก็จะมีหนังอีกอันหนึ่งนะครับมาไว้ตรงกลางเพื่อให้มัน เกิดรอยนูนนะครับเห็นว่ามันจะเป็นรอยนูน นี้นะครับ เป็นนูนๆขึ้นมานะครับก็จะสวยงามนะครับ อย่างนี้หรือว่าจะนูนเต็มไปเลยก็ก็ได้นะครับแบบนูนยาวๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนูนๆออกมาหรือว่าถ้าไม่ชอบนะครับไม่ชอบนูนก็แบบนี้ครับแบบนี้ก็ ก็ไม่ไม่นูนนะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบๆออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ นี่ครับเปรียบเทียบให้ดูครับไอ้ตัวที่มันนูนๆกับตัวที่มันไม่นูนนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะทำที่มันเป็นมีส่วนนูนขึ้นมาด้วยนะครับเราก็ได้นะครับแค่นี้เองครับ ก็ได้หนังลงมาแล้วก็มาทากาวครับทีนี้ทากาวด้านในนะครับด้านใน นะครับ ก็เตรียมพื้นที่นะครับหากระดาษรองดีๆครับ กาวก็เป็นกาวทาหนังอันนี้กาวบอนเทคนะครับเป็นกาวขาวนะครับ ทาหนังเราทาแล้วทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะครับแล้วค่อยนำมาติดกัน นะครับ กาวขาวยี่ห้อบอนเทคนะครับกาวทาหนังนะครับ ก็หาแปรงหาอะไรมาทานะครับ ก็ทาไปครับ ทาไปแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับยิ่งแห้งยิ่งติดดีนะครับกาวพวกนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็เว้น ระยะไว้นะครับตรงที่ไม่ต้องการให้ทักให้ติดกาวนะครับไม่ต้องทา นะครับ นี่นะครับก็ทำนะครับ เส้นเล็กเราเส้นสั้นนี่นะครับเราจะต้อง พับทั้งสองข้างนะครับ ก็เว้นระยะไว้นะครับตรงช่องที่ไม่ ไม่ต้องทากาว นะครับส่วนที่จะทำนูนๆนี่ก็ต้องทาทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งด้านในด้านนอกต้องต้องทาเพราะเราจะติดกับตัวแบบนะครับ แค่นี้เองครับ ก็ตากให้แห้งครับตากให้แห้งนะครับ นะครับตากให้แห้งสักประมาณสามสิบนาทีหรือว่าใช้พัดลมเป่าก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ตัดมาตอนที่มันแห้งแล้วนะครับมันก็ยังไม่แห้งดีนะครับก็จะทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้ดูนะครับ อ่าฮะนี่นะครับ ก็มีเศษกาวนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถ ทำออกได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ติดนะครับในตรงนี้ ติดให้มันอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้จะยาวเท่ากับแบบของเรานะครับ ติดให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางเลยนะครับ ให้มันเหลือช่องว่างทั้งสองฝั่งให้เท่าๆกันนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ ตัวเลขก็ติดตรงหูสายแล้วก็เว้นลงไปข้างล่างก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องถึง ตรงหูที่จะใส่ กับสปริงบาร์ไม่ต้องถึงก็ได้นะครับ ไม่ต้องถึงก็ได้นะครับ เราพับลงมานะครับ พับแล้วก็ กดกดให้เป็นร่องมานิดหนึ่งนะครับ หาเหล็กอะไรก็ได้นะครับ มาทำให้มันเป็นรูไว้นะครับ ถึงแม้เราจะไม่ทากาวแต่ว่าเดี๋ยวมันไปติดกันนะครับ ก็กดเพื่อให้มันเป็นรูนะครับ นี่ครับ ก็มีรูขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้เราก็จะทากาวด้วยนะครับ ก็ ทำให้มันเป็นรอยหน่อยครับ กาวจะได้ติดสนิทนะครับทำให้มันเป็นรอย นะครับ ด้านนี้เหมือนกันนะครับ ก็พับลงมานะครับ พับแล้วก็ติดนะครับ รูดให้ติดติดกันหน่อยนะครับ ด้านล่างเหมือนกันนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็เก็บขอบดีๆนะครับ ที่มัน ล้นๆลงออกมานะครับ ก็เก็บขอบให้เรียบร้อยให้สวยงามนะครับ มันจะหนาไปเวลาเราติดไอ้ตัวซับเข้ามานะครับ ก็ตัดตัดออกนะครับ แล้วก็เอาเหล็กเสียบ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 เวลาทากาวมันจะได้ติดกันดีๆนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ทากาวนะครับ ทากาวตรงนี้นะครับ เพราะเรายังไม่ได้ทานะครับ เรายังไม่ได้ทาไอ้ตรงที่พับลงมานะครับ ส่วนด้านตรง ปลายๆเราเราทาไว้ก่อนแล้วนะครับ มันแห้งแล้วยิ่งแห้งยิ่งดีครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องรีบทำนะครับ กาวตัวนี้นะครับ ต้องปล่อยให้แห้งแล้วค่อยมาติดนะครับ มันถึงจะติดกัน นะครับ แล้วก็ทาตรงที่พับลงมานะครับ แล้วทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะครับ หรือว่าไปนำไปเป่าพัดลมก็ได้นะครับ อันนี้ก็แห้งแล้วนะครับ ถือว่าแห้งแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่ซับข้างในครับ ก็เริ่มจากข้างบนนะครับ ว่าเราจะให้ถึงตรงไหน ก็ใส่ใส่ลงไปนะครับ ติดลงไป นะครับ ไอ้ตรงซับนี่เราทากาวไว้ก่อนแล้วนะครับ มันก็เลย อ่ามันแห้งดีละ ก็มาติด มันก็ติดได้เลยครับ นะครับ ทางตรงซับนี่เราทาไว้ก่อนแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ไม้กดลงไปนะครับ กดให้มัน ได้เป็นร่องรอยตามที่ เราอยากจะให้มันมีนูนๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็กดลงไปให้ดีๆนะครับ ก็กดลงไปครับ กดตรงนี้กดทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็กดให้ให้หมดนะครับ กดให้มัน ติดกันให้ให้สนิทนะครับ แล้วก็ให้มันเป็นนูนๆสวยงามตามที่เราต้องการ นะครับ นี่ครับ กดทางด้านหน้าด้านหลังครับ นี่ครับ ก็พอได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดออกครับ ตัดให้มันขอบมันเท่ากันนะครับ ทั้งตัวหนังที่เป็นซับกับหนังที่เป็นด้านบนนี่นะครับ ก็ให้มันได้เท่ากัน นะครับ ตัดออกไปครับ นี่ครับ ตัดออกไปให้มันพอดีเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ก็เก็บให้มันดูสวยงาม นะครับ ถ้ามีเวลาก็ให้มันดูสวยงาม หรือว่าใช้กระดาษทรายขัดขอบให้เรียบๆนะครับ หรือว่าไปทาขอบเพิ่มเติมอีกนะครับ ซึ่งก็มีบางคลิปที่บอกไปแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำที่ใส่บัคเคิลนะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ นะครับ ก็ ธรรมดาครับ ไอ้ตัวเจาะรูธรรมดานะครับ อันนี้ที่เป็นบัคเคิลแบบเข็มขัดก็ มันก็ต้องมีเจาะตรงกลางด้วยนะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดก่อน แล้วก็ใช้ตัวเจาะรูเจาะลงไป มันก็จะได้พอดีนะครับ อันนี้ก็เจาะรูนะครับ แล้วแต่ว่าท่านจะต้องการกี่รูนะครับ ห้ารู เจ็ดรู เก้ารู แล้วแต่นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ตามขนาดข้อมือของแต่ละคนครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำตัว เรียกว่ารัดสายนะครับ ตัวรัดสายตรงนี้ ก็ตัดออกมาให้มันพอดีกันนะครับ แล้วเราก็ไปใช้ด้ายเย็บนะครับ เย็บง่ายๆครับ ก็เจาะรูตรงกลางทั้งสองข้าง แล้วก็ แล้วก็ใช้ด้าย นะครับ ด้ายเทียนหรือว่าด้ายธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็เย็บให้มัน ติดกันนะครับ แค่นี้เองก็เรียบร้อยครับ ก็พอเป็นวิธีการว่ามันก็ทำแค่นี้ แล้วมันก็จะได้แบบนี้ นะครับ แบบที่ที่ ไม่ไม่มีรอยพับนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ไป ทำขอบอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่าไปขั้นตอนเรื่องของการเย็บก็คือทำขอบก่อน แต่งขอบเสร็จก็ใช้กระดาษทรายน้ำขัดหน่อยนะครับ ให้เรียบๆนะครับ แล้วก็อาจจะไปทา ใช้สีทาขอบหนังทาขอบอีกนะครับ ก็จะสวยงามขึ้นมาอีกนะครับ หรือว่าจะเย็บเป็นด้ายสีอะไรที่เราชอบนะครับ สีขาวสีน้ำเงิน สีแดงอะไรต่างๆ เราก็ตัวนี้ ใช้เจาะก่อนนะครับ ใช้เจาะเป็นรูแล้วก็ เย็บนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนๆหน้านี้ผมก็มีสอนวิธีการทำแล้วนะครับ ทั้งการเย็บด้าย ทั้งการ เจาะ เย็บด้ายนะครับ หรือว่าการ ทาสีขอบหนังก็มีนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ